สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันหยุดวันจักรีนะครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารในวันหยุดในวันนี้นะครับ ผมก็จะนำเอาตารางนะครับ การจ่ายเงินสวัสดิการนะครับ ในเดือนนี้นะครับ มาแจ้งให้ทุกท่านทราบกันนะครับ เริ่มกันที่วันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาทุกท่านก็คงทราบกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะเจ้าของสิทธิ์นะครับ บัตรสวัสดิการเงินเข้าตามปกติเงินเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการบวก สองร้อย ก็เข้าปกติตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน และเน้นย้ำว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อบวก สองร้อย ในบัตรสวัสดิการนั้น เดือนเมษาเป็นเดือนสุดท้ายแล้ว เดือนหน้าพฤษภาบัตรสวัสดิการยังใช้ได้อยู่ แต่จะไม่มีเงินเพิ่มกำลังซื้อแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่วงเงินปกติ ทุกวันที่หนึ่งนะครับ เงินซื้อสินค้าธงฟ้านะครับ ก็ยังเข้าปกตินะครับ เดือนหน้านะครับเงินส่วนลดค่าแก๊สตอนนี้กลายเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน แปลว่าเมษาถ้าหากว่าใช้แล้วใช้ หนึ่งร้อย บาทไปแล้วก็นับไปอีก สาม เดือนก็จะยังใช้ไม่ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าหากว่ายังมีการใช้ต่อก็จะกลับมา สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนเหมือนเดิม ฉะนั้นเมษาสมมุติว่าใครใช้ส่วนลดค่าแก๊ส หนึ่งร้อย บาทไปแล้ว ก็ถือว่าจบไปนะครับ ใน สาม เดือนนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนเงินต้นเดือนแน่นอนครับ เงินค่าเดินทางรถไฟต่างจังหวัด ห้าร้อย รถทัวร์ต่างจังหวัดอีก ห้าร้อย แยกกัน สอง ก้อน นั่งได้ทั้งรถไฟและรถทัวร์อย่างละ ห้าร้อย นะครับ ใครที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ตอนสมัครบัตรแจ้งที่อยู่กรุงเทพปริมณฑลก็ยังมีวงเงินในบัตรที่ขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าได้อีก ห้าร้อย กลายเป็นว่าใครอยู่ในกรุงเทพและมีบัตรสวัสดิการนั้นจะมีค่าเดินทางถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลย คือรถไฟ ห้าร้อย ต่างจังหวัด รถทัวร์ ห้าร้อย ต่างจังหวัด รถเมล์รถไฟฟ้าในกรุงเทพอีก ห้าร้อย นะครับ นี่คือสวัสดิการที่ได้เป็นประจำอยู่แล้วในบัตรสวัสดิการนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ทุกวันที่ สิบแปด นะครับ รวมทั้ง สิบแปด เดือนนี้ด้วยนะครับ เดือนเมษา ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟนะครับ จะอธิบายยังไงดีนะครับ มันไม่ใช่ส่วนลดนะครับ จริงๆแล้วมันคือการที่ผู้มีบัตรต้องลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปา ลงไว้ก่อนก็ได้ ลงได้ทุกคน ลงเผื่อไว้ว่าจะได้ใช้สิทธิ์ เมื่อลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาแล้ว ก็ต้องมีเงื่อนไขว่าเดือนนั้นๆ ค่าน้ำค่าไฟต้องไม่เกินที่กำหนดด้วยนะครับ ค่าน้ำค่าไฟต้องไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ เมื่อไม่เกินทำอย่างไรครับ ก็จ่ายเองตามปกติสำรองจ่ายไปก่อนด้วยครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เดือนต่อไปนะครับ ถ้าหากว่าท่านเข้าเงื่อนไขก็คือลงทะเบียนไว้แล้ว ค่าน้ำค่าไฟไม่เกินที่กำหนดสำรองจ่ายไปแล้ว เดือนต่อไปทุกวันที่ สิบแปด เงินจะคืนมาที่บัตรสวัสดิการตามจำนวนที่ท่านจ่ายจริงนะครับ คือค่าไฟที่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จ่ายไปเท่าไหร่ก็ได้คืนเท่านั้น แต่ค่าน้ำที่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนั้นได้คืน หนึ่งร้อย บาทนะครับ เข้ามาทางไหน เข้ามาที่บัตรสวัสดิการ เข้ามารูปแบบไหนครับ รูปแบบของเงิน e-money คือเข้าบัตรสวัสดิการ แต่เอาบัตรสวัสดิการไปกดเป็นเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยได้ เอาบัตรสวัสดิการไปใส่ช่องเดียวกันกับช่อง เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยนะครับ แล้วก็กดรหัส กดออกมาเป็นเงินสดได้ เงินส่วนนี้สะสมได้ไม่ต้องใช้ทุกเดือนก็ได้ เสมือนเป็นเงินจริงๆของเรานะครับ นี่คือส่วนของวันที่ สิบแปด วันที่ ยี่สิบสอง ของทุกเดือนก็คือ ยี่สิบสอง เมษายนนี้และ เดือนต่อๆไปก็ยังเหมือนเดิมครับ ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการด้วยก็มีเงิน e-money สองร้อย บาท เข้าบัตรสวัสดิการเป็นเงินสดกดได้สะสมได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือบัตรสวัสดิการนะครับ จากนั้นแล้วนี่คือกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มของบัตรสวัสดิการ กลุ่มที่สอง กลุ่มบัตรประชาชน กลุ่มนี้คือกลุ่มของคนที่ปีที่แล้วปี หกสี่ นะครับ เคยอยู่ในเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน รับเงินเยียวยาเราชนะผ่านบัตรประชาชนเมื่อปีที่แล้ว หลังจากนั้นมา รัฐบาลได้มีการเติมเงินเพิ่มกำลังซื้ออยู่เป็นช่วงๆเข้าบัตรประชาชน ให้เอาไปซื้อของนะครับ ซึ่งเมษาก็เช่นเดียวกันครับ เข้ามา สองร้อย บาทเป็นเดือนสุดท้าย คือได้กันมา สาม เดือนแล้วคือกุมภามีนาเมษานะครับ เข้าบัตรประชาชนเดือนนี้เดือนเมษาเข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นเดือนสุดท้าย เป็นเงินที่ต้องซื้อของเท่านั้น กดเป็นเงินสดไม่ได้สะสมไม่ได้นะครับ นี่คือวันที่หนึ่งนะครับ ผ่านไป ทีนี้วันนี้ก็วันที่หกแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับกำหนดการสำคัญก็คือ กำหนดการที่จะมีการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ แล้วก็เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เงินสาม สวัสดิการนี้นะครับเข้าวันเดียวกันของทุกเดือน โดยพื้นฐานอยู่แล้วคือทุกวันที่สิบของทุกเดือน เว้นแต่ว่าวันที่สิบนั้นตรงวันหยุดก็จะขยับเร็วขึ้นเป็นวันทำการสุดท้ายก่อนที่จะถึงวันหยุด ฉะนั้นแล้ววันที่สิบเมษายนเดือนนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ ฉะนั้นแล้วก็ จ่ายเร็วขึ้นมาเป็นวันศุกร์ที่แปดเมษายนนะครับ ฉะนั้น เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ประจำเดือนเมษาหกห้า เข้าวันที่แปด คือวันศุกร์นี้นะครับ คือกำหนดการที่เงินจะเข้าสำหรับกลุ่มนี้นะครับ คือกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการ แล้วก็ผู้ที่อยู่ในกลุ่มของเงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ เข้าวันที่แปดเมษายนนั่นเองนะครับ นี่คือกำหนดการนะครับทั้งหมดของ สวัสดิการที่เราจะสามารถระบุวันที่ได้นะครับ ทีนี้ก็อยากจะขอแจ้งความคืบหน้านะครับ เรื่องที่มีข่าวมากที่สุดในตอนนี้คือเรื่องของการลดเงินสมทบประกันสังคม นะครับ ซึ่งเอาตามข้อเท็จจริงแล้วข่าวลงไปเยอะเลย แต่จริงๆแล้วยังไม่เริ่มสักมาตรการเดียวเลยนะครับ เริ่มกันที่มสี่สิบก่อน เพราะมสี่สิบนั้นครม.อนุมัติให้ลดเงินสมทบตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะครับ แต่ในความเป็นจริงทุกท่านก็ทราบอยู่ ไปจ่ายเงินสมทบมสี่สิบตั้งแต่กุมภาที่ผ่านมายังจ่ายในอัตราปกติอยู่เลย ยังไม่ใช่ส่วนลด ความจริงก็คือว่าครม.อนุมัติแล้วก็จริง แต่ยังไม่บังคับใช้ จะบังคับใช้ได้ต้องประกาศเป็นกฎกระทรวง ซึ่งกฎกระทรวงไม่ได้ประกาศสักทีตั้งแต่กุมภานะครับ มีนาก็ไม่ได้ประกาศ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ประกาศนะครับ ทำไมถึงประกาศช้าไม่ทราบครับ ไม่มีเหตุผล ไม่มีการแจ้งสาเหตุรออย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นแล้วมสี่สิบ จ่ายตามปกติครับ เดี๋ยวลดเมื่อไหร่ค่อยมาว่ากัน เพราะว่า ข่าวก็ออกตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วยังไม่ลด ประกาศเมื่อไหร่ก็ตามมีผลย้อนหลังถึงเดือนกุมภาด้วยนะครับม สี่สิบ เมื่อมีผลถึงเดือนกุมภาก็แปลว่ากุมภามีนาหรืออาจจะเมษาด้วยเราจ่ายเกิน วิธีการคือถ้าจ่ายเกินรัฐบาลจะคืนให้วิธีการรับคืนคือขอยื่นรับคืนล่วงหน้าได้เลยในตอนนี้นะครับประกันสังคมแจ้งวิธีการทำเรื่องล่วงหน้านะครับด้วยการเข้าเว็บไซต์ประกันสังคมปริ้นแบบฟอร์มสำหรับขอรับเงินคืนส่วนต่างที่จ่ายเกินไปนะครับเดือนกุมภามีนาและอาจจะเมษาด้วยกรอกข้อมูลให้ครบแนบใบเสร็จที่ไปนำส่งเงินสมทบม สี่สิบ แนบบัญชีธนาคารนะครับซึ่งต้องจ่ายคืนผ่านธนาคารเท่านั้นด้วยและธนาคารนั้นไม่ใช่ทุกธนาคารที่จะจ่ายคืนได้ท่านต้องมีกรุงไทยธกสออมสินหรือกรุงศรีสี่ธนาคารนี้เท่านั้นไม่มีไม่ได้ นะครับต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นนะครับแนบสำเนาบัญชีธนาคารในสี่ ธนาคารที่ว่าไปและเป็นชื่อของท่านนะครับแนบไปด้วย เอกสารทั้งหมดที่ผมกล่าวมาส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศส่งไปก่อนได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการรับเงินคืนนะครับถามว่าเปลี่ยนเป็นวิธีที่ง่ายกว่านี้ได้ไหมเช่นไปเป็นส่วนลดเดือนหน้าไปเลย ไม่ได้นะครับกฎหมายทำไม่ได้นี่คือเหตุผลติดข้อกฎหมายครับ นี่คือเรื่องของม สี่สิบ ฉะนั้นข้อสรุปนะครับการลดเงินสมทบม สี่สิบ จนถึงวันนี้นะครับจ่ายตามปกติไปก่อนครับ ยังไม่ประกาศกฎกระทรวงนะครับทีนี้มาดูมาตราอื่นบ้างเช่นม สามสิบสาม ก็ประกาศกันมาเยอะแล้วว่าจะลดเงินสมทบจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเริ่มเมื่อไหร่ยังไม่เริ่มครับเริ่มเดือนหน้าเดือนพฤษภานะครับม สามสิบเก้า ลดเงินสมทบจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คือประมาณ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท นะครับสี่ร้อยกว่าบาทเหลือเพียง เก้าสิบเอ็ด บาทเริ่มเมื่อไหร่เริ่มเดือนหน้าเดือนพฤษภาฉะนั้นสรุปก็คือม สามสิบสาม สามเก้า สี่สิบ ทุกมาตรา มีแต่ข่าวแต่เรื่องจริงคือยังไม่ลดม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ลดเดือนพฤษภา ม สี่สิบ ยังไม่ทราบ นะครับจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ประกาศนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นไปได้หรือไม่อาจจะไปประกาศพร้อมกันสามมาตราก็เป็นไปได้นะครับแต่ระยะเวลาการลดเงินสมทบคือม สี่สิบ ลดตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ลดพฤษภามิถุนากรกฎาคมคือไปสิ้นสุดกรกฎาคมเหมือนกันม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ลดแค่สามเดือนม สี่สิบ ลดยาวกว่าลดหกเดือนนะครับ นี่คือการช่วยเหลือ สมาชิกประกันสังคมโดยรัฐบาลให้เหตุผลว่าการลดเงินสมทบทั้งหมดที่กล่าวมานี้จะเป็นการช่วยให้ผู้ประกันตนมีเงินเหลือมากขึ้นจากที่เป็นส่วนลดเอาไปช่วยแบ่งเบาภาระได้นะครับนี่คือการช่วยเหลือที่มีการออกมาในตอนนี้นั่นเองนะครับ เรื่องต่อไปนะครับที่อยากจะพูดถึงก็คือ โครงการคนละครึ่งภาคเอกชนนะครับมีการเสนอมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดหอการค้าก็เสนอให้รัฐบาลต่ออายุคนละครึ่งเฟสสี่ ในลักษณะของการเพิ่มวงเงิน นะครับหรืออาจจะเปิดเฟสห้าต่อทันทีหลังจากที่สิ้นสุดนะครับเอาโดยข้อเท็จจริงก่อนตอนนี้โครงการคนละครึ่งเราอยู่ในเฟสสี่เดือนเมษาเป็นเดือนสุดท้ายที่จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ใครที่ใช้สิทธิ์หมดไปแล้วสิบเอ็ดกว่าล้านคนหมดแล้วหมดเลยเมษาไม่มีให้ใช้แต่ยังมีบางส่วนหลักแสนคนที่ยังใช้ไม่หมดหรือยังไม่ได้เริ่มใช้ก็มีเวลาเดือนสุดท้ายเดือนเมษาในการไปใช้สิทธิ์ หนึ่งพันสองร้อย บาทที่ได้มากันครั้งเดียวนะครับใช้ให้หมดและ เฟสสี่ก็คือจะไม่มีการเพิ่มอะไรอีกแล้วนะครับจนถึงสิ้นเดือนเมษาเลยฉะนั้นคนละครึ่งรอต่อไปนะครับแล้วก็ไม่มีความหวังที่จะมีการ หรือแม้กระทั่งแนวทางที่จะมีการบอกว่าจะพิจารณาด้วยฉะนั้นแล้วก็ทำได้แค่นี้นะครับ ข้อเรียกร้องของเอกชนก็คือว่าเมื่อจบเฟสสี่ สิ้นเดือนเมษายนนะครับก็ พฤษภาเป็นต้นไปนะครับภาคเอกชนก็เสนอให้ต่ออายุคนละครึ่งเป็นเฟสห้าไปเลยแล้วก็ให้อีกคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่คือข้อเสนอนะครับที่เป็นแหล่งข่าวนะครับ จากนั้นแล้วก็ได้แค่รอว่ารัฐบาลจะ ตอบสนองนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนที่เสนอมาแล้วภาคประชาชนไม่ต้องถามภาคประชาชนต้องการอยู่แล้วเป็น มาตรการที่ประชาชนนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมอยู่ตลอดอยู่แล้วเพียงแต่รัฐบาลไม่นำไปพิจารณาเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นคนละครึ่งตอนนี้ถ้าท่านเห็นข่าวเฟสห้ามันก็คือข้อเสนอของภาคเอกชนเท่านั้นยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆจาก รัฐบาล นะครับถ้าหากว่าท่านเห็นข่าวนะครับก็แปลว่าข่าวนั้นก็หมายถึงข้อเสนอนี่เองยังไม่ใช่เป็นเรื่องจริง นะครับก็ทำได้แค่ติดตามข่าวสาร กันต่อไปนะครับ ทีนี้หลังจากนี้ไปนะครับรอยต่อสำคัญของมาตรการก็คือผมขอให้ ตั้งชื่อว่าเป็นการสิ้นสุดของการช่วยเหลือโควิดและกำลังเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่มาตรการลดภาระค่าครองชีพเกี่ยวกับน้ำมันแพง ก๊าซแพงนะครับ เพราะว่าโครงการต่างๆที่เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับเป็นการช่วยเหลือจากโควิดนั้นสิ้นสุดเมษาอย่างที่แจ้งไปโครงการคนละครึ่งเฟสสี่สิ้นสุดเมษา โครงการเราเที่ยวด้วยกันสิ้นสุดพฤษภาทัวร์เที่ยวไทยสิ้นสุดเมษาแสดงว่าเมษานี้กำลังจะเป็นจุดสิ้นสุดของการช่วยเหลือทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับโควิดไม่ต้องพูดถึงเงินเยียวยาเลยเพราะมันหมดแล้วนะครับในเดือนเมษายนนี้ปีหกห้าจริงๆไม่มีเงินเยียวยาใดๆเลยมีเพียง เยียวยาผู้ประกอบอาชีพกลางคืนที่จ่ายกันตั้งแต่ปลายปีหกสี่ตกค้างมาจนถึงสิ้นเดือนมีนาหกห้าที่ผ่านมาก็จบแล้วไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับฉะนั้น หลังจากนี้ไปก็จะเข้าสู่สิบมาตรการลดภาระค่าครองชีพบางมาตรการเริ่มแล้วเช่นการตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินสามสิบบาทต่อลิตรจะตรึงได้แค่ถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นหลังจากนั้นไปจะลอยตัวดีเซลจะเกินสามสิบแต่ทุกครั้งที่เกินรัฐบาลจะขึ้นแค่ครึ่งเดียวจากที่ควรจะขึ้น โดยอีกครึ่งหนึ่งรัฐบาลแบกรับต้นทุนไว้นี่คือที่มาของคำว่าคนละครึ่งในส่วนของการเติมน้ำมันดีเซล ข่าวก็อาจจะเอาไปลงให้เข้าใจผิดว่าเติมน้ำมันครึ่งหนึ่งหมายถึงว่าเติมน้ำมันแล้วเราจ่ายครึ่งรัฐจ่ายครึ่งหนึ่งอันนั้นเป็นข่าวปลอมที่ทำให้เข้าใจผิดจริงๆคือลอยตัวราคาน้ำมันแล้วทุกครั้งที่จะขึ้นขึ้นแค่ครึ่งเดียวจากที่ควรจะขึ้นเท่านั้นเองนะครับนี่คือการพยุงราคาน้ำมันดีเซลนะครับ กลุ่มที่ อยู่ในสิบมาตรการลดภาระค่าครองชีพก็กลุ่มแรกๆก็คือบัตรสวัสดิการนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งสิบมาตรการลดภาระค่าครองชีพหนึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผมพูดไปแล้วนะครับจากสี่สิบห้าบาทต่อสามเดือนที่เป็นส่วนลดค่าแก๊สเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อสามเดือนเริ่มแล้วเริ่มหนึ่งเมษายนนะครับแล้วก็ได้ทุกคนด้วยนะครับที่มีบัตรสวัสดิการเว้นแต่ว่าท่านจะหาร้านใช้สิทธิ์ไม่ได้หายากอันนั้นก็ สุดแล้วแต่แล้วนะครับนี่คือมาตรการแรกมาตรการที่สองคือผู้ถือบัตรสวัสดิการและตอนสมัครบัตรสวัสดิการย้อนกลับไปเคยแจ้งว่าเป็นอาชีพหาบเร่แผงลอยกลุ่มนี้มีประมาณทั้งประเทศ ห้าพัน กว่าคน จะได้อีกหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนเป็นค่าแก๊ส เท่านั้นเองนะครับนี่คือ เอ่อเรื่องของบัตรสวัสดิการสองข้อแรกนอกจากนั้นแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ การช่วยเหลือกลุ่มต่างๆเช่นแท็กซี่ได้ส่วนลดการเติม เอ็น จี วี ซึ่งเริ่มตั้งแต่กลางเดือนมีนาที่ผ่านมาแล้ววินมอเตอร์ไซค์จะได้สองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนช่วยค่าเติมน้ำมันแต่เริ่มพฤษภา วิธีการเข้าร่วมโครงการยังไม่ทราบนะครับเพราะว่า จะต้องเป็น ผู้ที่ประกอบอาชีพวินมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งด้วย วิธีการรับเงินก็ต้องไปถามกรมการขนส่งเพราะตอนนี้ยังไม่มีการประกาศว่าจะเข้า วิธีการรับเงินจะเป็นอย่างไรยังไม่มีการประชาสัมพันธ์ออกมาอย่างกว้างขวางขนาดนั้นก็รู้แค่ว่ายังไม่เริ่มเริ่มพฤษภานะครับสำหรับสองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนสำหรับวินมอเตอร์ไซค์นะครับ กลุ่มต่อมานะครับก็คืออันนี้ผู้ใช้ไฟทั่วไปถ้าหากว่าใช้ไฟน้อยหน่อยไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนจะได้รับส่วนลดยี่สิบสตางค์ต่อหน่วยนะครับลดค่า เอฟ ที นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเริ่ม นะครับเริ่มประมาณเดือนหน้าพฤษภานะครับ กลุ่มต่อไปก็คือ ในส่วนของ ค่าแก๊ส L แอล พี จี หรือก๊าซหุงต้มก็มีการพยุงราคาอยู่นะครับก็ อันนี้ก็เป็นการดูแลในภาพรวมไปนะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วก็ที่เหลือก็เป็นมาตรการลดเงินสมทบประกันสังคมก็อย่างที่แจ้งไปแล้วมสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ซึ่งมสามสามกับสามเก้าเริ่มพฤษภามสี่สิบ ยังไม่ประกาศจริงๆอนุมัติตั้งแต่กุมภาแล้วก็อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับนี่คือสิบมาตรการแสดงว่าตอนนี้เรากำลังหมดยุคเยียวยาโควิดเข้าสู่การเยียวยาน้ำมันแพง นะครับสิบมาตรการนี้เกี่ยวกับน้ำมันแพงเกี่ยวกับก๊าซแพงราคาราคาค่าครองชีพสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้ว มาตรการทั้งหมดที่กล่าวมาคงไม่มีอะไรที่ประชาชนจะสนใจเท่ากับโครงการคนละครึ่งอีกแล้วซึ่งจริงๆถามว่าฝั่งภาครัฐทราบหรือไม่ว่าเป็นโครงการที่ประชาชนต้องการมากที่สุดก็ทราบดี เพียงแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลจะพิจารณาอย่างไรเท่านั้นเองนะครับเราก็ได้แค่สะท้อนความต้องการไปถามว่ายังมีความจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่ตอนนี้ยังมีความจำเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่รัฐบาลจะ ทำคนละครึ่งต่อแน่นอนอย่างน้อย จบเดือนเมษาไปก็หลังจากนี้ไปก็อาจจะมีการเริ่มช่วงใดช่วงหนึ่งหลังจากนั้นไปในช่วงครึ่งปีหลังนะครับก็คอยติดตามข่าวสารอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโครงการคนละครึ่งคาดว่าจะมาแน่แต่มาเมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับรัฐบาลแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ